ผ่านผม
แดงมีตำรวจนะอย่ามา
ตำรวจเหมือนไปทางจุดขายยาเลยวะ
โอเวอร์ฟรี
ตำรวจอยู่ตรงจุดขายยานะสองลำเลยนะ
โอเวอร์ ไม่มีคนโอเวอร์ไม่มีคน
ใช่ตำรวจอยู่ตรงจุดขายยานะหนึ่งคันสองคันแล้วนะ
สองคัน
พี่ไปด่วน
ฮอมีฮอโอเวอร์มีฮอโอเวอร์
ยังเทรดยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค
ขายยาสองคันพี่
ตบอยู่กับใคร
กัดพี่โอต่อ
เฮ้ยพี่โอ
เฮ้ยพี่โอตรงนั้น
พี่โอหน้าตึกลุงมีตำรวจหน้าตึกลุงมีตำรวจ
ตามเลเบลแดงเลย
วิ่งนำให้อยู่
พี่แวะถ่ายรูปก่อนได้ปะ
พี่ถ่ายรูปขอรวม
แค่นี้มันก็จำเราแล้วแค่นี้มันก็จำเราแล้วนี่
เขาเริ่ม
มาเส้นเลเบลแดงได้ว่างจัดว่างจัดแต่พี่จะเข้าอันเนี้ย เขาโดนล่มอ่ะ มาเลยพี่ฟรีไม่มีเลเบลแดงก็ไม่มีมาเลย ไปพี่ไป
มันอุ้มหลายๆ
ไปแล้ว
ดูสวย เก่งมากทุกคนเก่งมากไม่มั่วเลยวันนี้ไม่มั่วเลยเก่งมากไม่มั่วเลย
เยเจ
ทีมเวิร์กมาก
ถือว่าลองคนใหม่ไปแล้วกัน
ต้อนรับผู้เล่นใหม่